เฮ้ย บักแอปเปิ้ล แอปเปิ้ล บักแอปเปิ้ล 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 บักแอปเปิ้ล
เว้ย มึงอีหยังก็เว้ามาตั่ว
ของแท้หรือของปลอมวะมึงอะ
ก็แล้วแต่มึงคิดตั่ว
เอ้ย บักแอปเปิ้ล
แม่นหยังจ้า
มึงคือเด้อแท้
น้อ
มึงเบิ่งเด้
มึงเฮ็ดแม่งหยังเลยสาระอีหลีมึงนี่
เพื่อนเฮ็ดบ่เป็นก็บอก
ไผสิอยากเฮ็ดคือมึง
เพื่อนเว้าคือเฮ็ดบ่เป็นละแป
บ่เป็นพ่อบ่
เพื่อนเว้าคือ มึงเฮ็ดกูเบิ่งดูบักไอโฟน
เว้ย กูเฮ็ดได้หลายกว่ามึงอีก กูลงฮอดแอปเข้าฮอดยูทูบได้พุ้นน่ะ บักส้มเอ้ย
เพื่อนบักของปลอม ใส่ได้สองซิมนะมึงหา เฮ็ดบ่ได้คือกูละแป
โว้ว โอ้ บักห่ามึงเฮ็ดส้นตีนหยังพ่นใส่กูหาพ่องบ่
กูขิว
เพื่อนอิจฉากูละไป
อิจฉาพ่องบ่ บักสองซิม เบิ่งทีวีได้พร้อม
<laughs> เฮ้ย บ่ฮู้ก็อย่ามาเว้านะบักส้ม
รู้หยัง
เพื่อนซื่นอีก
เส้นพองบ่
เพื่อนเบิดคำเว้าละไป
เพื่อนมึงลองแรปได้คือกูบ่ ผมนั้นชื่อไอโฟน ผมนั้นเป็นของปลอมชอบแดกกะปอมและชอบใช้ของถูก
เออ
ผมไม่มีจมูก เพราะว่าดั้งผมแหมบ
หยุด โอ้ ลูกยายนี่คือดื้อว่ะ เล่นคือเด็กน้อยเลยบักส้มเอ้ย
เพื่อนเฮ็ดได้บ่
ผมนั้นชื่อส้มชอบเล่นท่อแป๊บ และผมนั้นชอบแดกแฟบ ก็เลยกระแดะมาร้องแรป อ้าว
<laughs> โอ้ หลายคือกันว่ะ มา มา มาดวลกันเฮา ผมชื่อแอปเปิล บ้านอยู่ที่ซานฟราน แต่ตอนนี้นั่งแดกลาบอยู่ข้างทาง
ผมนั้นชื่อส้ม ผมชอบทำหน้าระทม ใครๆ ก็เกลียดผม เพราะว่าผมนั้นมันจน
<laughs> ว้าว เก่งคือกันนี่หมอ
เป็นจั่งใดล่ะแหลง
กาก เอาของรางวัลไป
เว้ย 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 มึงเฮ็ดหยังอีกบักส้มนี่ บ่ค้าสกปรกอีหลี
สดชื่นบ่หมอ
กูสูนแล้ว
โอ้
บักส้มมึง
ควันขึ้นเลยเว้ยเว้ย
มึงสิกวนตีนกูมากเกินไปแล้วบักส้ม
โย่แรง ควันขึ้นแล้วหมอ
หยังเกาะ
เออ
งานเข้ามึงเอ้ย
อ้า เฮ้ย บักแอปเปิ้ล โอ้ ของปลอมมันก็จั่งซี้ล่ะหมอ ทำใจ เฮ้ย บักแบล็คเบอร์รี่ แม่นหยังหมอ สิมาขอพิณกูบ่ บ่ให้ดอก กูบ่ได้เอิ้นมึง อย่าสลอด นี่หยังบักส้ม เอิ้นกูเฮ็ดหยัง มีด